สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนได้เป็นประจำนะครับในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปครับและสำหรับเรื่องแรกที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินนะครับได้จัดวันสถาปนาครบรอบ 60 ปีครับภายใต้หัวข้อดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตครับพร้อมกับมอบโล่เชิดชูเกียรติรางวัลให้กับหน่วยงานและบุคลากรและหมอดินอาสาดีเด่นครับประจำปี 2566 ครับสำหรับการจัดงานวันสถาปนากรมพัฒนาที่ดินครบรอบ 60 ปีนะครับ โดยในปีนี้มีการจัดกิจกรรมวันดินโลกครับ การขับเคลื่อนค่านิยมทีม for Soil ทีมดีดินดี ความก้าวหน้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการพัฒนาที่ดินครับ โดยเกษตรกรและหมอดินอาสา ซึ่งจากความสำเร็จดังกล่าวครับ ในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรมพัฒนาที่ดินปีที่ 60 นะครับ ถือเป็นบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศครับ ที่จะดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น การกำหนดพื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจครับผ่านข้อมูลจาก AgriMap การปรับปรุงดินครับการอนุรักษ์ดินและน้ำการวางแผนขับเคลื่อนการผลิตครับให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดที่สอดคล้องกับแนวคิดตลาดนำการผลิตครับอีกทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรและส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนครับโดยมีหมอดินอาสาเป็นผู้ช่วยสำคัญครับที่ทำให้เกษตรกรนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนสร้างรายได้และความมั่นคงทางเศรษฐกิจตามยุทธศาสตร์ 3S เกษตรปลอดภัยเกษตรมั่นคงและเกษตรยั่งยืนครับ
นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้กำหนด 5 ยุทธศาสตร์และ 15 นโยบายหลักเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรอย่างเป็นระบบ โดยใช้หลักตลาดนำการผลิต เน้นการผลิตสินค้าทางการเกษตร ให้ปริมาณสอดคล้องกับความต้องการของตลาด อีกทั้งยังมุ่งเน้นการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อน 5 ยุทธศาสตร์และ 15 นโยบายดังกล่าว โดยเฉพาะการลดใช้ปุ๋ยเคมี การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทน การปรับปรุง AgriMap โดยปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ พร้อมทั้งฝากให้กรมพัฒนาที่ดินยกระดับกลุ่มหมอดินอาสา ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีส่วนสำคัญในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกร โดยเน้นการให้ความรู้แก่เกษตรกรด้านเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และเกษตรผสมผสานอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับและสำหรับกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่มีวิสัยทัศน์อัจฉริยะทางดินครับขับเคลื่อนการใช้ดินอย่างเหมาะสม 15 ล้านไร่ภายในปี 2570 ครับซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินงานพัฒนาทรัพยากรดินและที่ดินรวมถึงวางแผนการใช้ที่ดินอย่างเป็นระบบครับพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมพัฒนาที่ดินปรับปรุงบำรุงดินครับอนุรักษ์ดินและน้ำรวมถึงพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาที่ดินครับหมอดินอาสากลุ่มเกษตรก และสนับสนุนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินทั่วประเทศครับและในขณะเดียวกันครับยังได้ขับเคลื่อนค่านิยม Team for Soil ที่ดีดินดีครับเพื่อให้บุคลากรนั้นมีวัฒนธรรมการทำงานที่เป็นทีมทำงานเชิงรุกคล่องแคล่วรวดเร็วและเป้าหมายเดียวกันครับซึ่งจากผลงานที่ผ่านมานะครับกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินงานสนองนโยบายของภาครัฐและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเกษตรกรนั้นได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างเหมาะสมครับสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหารและรักษาระบบสมดุลนิเวศดินน้ำป่าไม้ไปพร้อมๆกันครับ
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะกับสถานการณ์การผลิตผลไม้เพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศสำหรับไม้ผลถือเป็นสินค้าเกษตรที่สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีการปลูกกระจายอยู่ทั่วประเทศไม่น้อยกว่า 57 ชนิดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรได้เน้นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาตามแนวทางการพัฒนาผลไม้ไทยพ.ศ. 2565 ถึงพ.ศ. 2570 ในผลไม้เศรษฐกิจหลักจำนวน 7 ชนิดประกอบด้วยผลไม้ที่มีศักยภาพในการส่งออกจำนวน 4 ชนิดได้แก่มะม่วงทุเรียนมังคุดและลำไยและผลไม้ที่มีศักยภาพในการบริโภคภายในประเทศจำนวน 3 ชนิดได้แก่เงาะลองกองและลิ้นจี่ในส่วนภาคตะวันออกของไทยเฉพาะพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดจันทบุรีระยองและจังหวัดตราดเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญทั้ง 4 ชนิดซึ่งผลการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือฟู้ดบอร์ดครั้งที่ 2 ปี 2566 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีมติเห็นชอบแผนบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกปี 2566 เพื่อบริหารจัดการผลผลิตไม้ผลที่สำคัญ 4 ชนิดให้เป็นไปตามกลไกตลาดปกติเพื่อแก้ไขปัญหาอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดเป็นแกนหลักบริหารจัดการผลไม้ในพื้นที่ปีนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและในส่วนที่การบริหารจัดการผลไม้ในพื้นที่มีปัญหามอบหมายให้แต่ละจังหวัดประสานงานกับฝ่ายเลขานุการคณะทำงานจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาผลไม้เศรษฐกิจล่วงหน้าทั้งระบบโดยให้จังหวัดวางแผนบริหารจัดการผลไม้แบบเบ็ดเสร็จด้วยตนเองทั้งในเชิงคุณภาพสอดคล้องตามยุทธศาสตร์พัฒนาผลไม้ไทยพ.ศ. 2565 ถึงพ.ศ. 2570 ต่อไปค่ะ
จากข้อมูลการประชุมสถานการณ์การผลิตผลไม้ภาคตะวันออกครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมจากเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับพบว่ามีพื้นที่ปลูกผลไม้4ชนิดมีพื้นที่ยืนต้นรวม 900,000 ไร่นะครับเพิ่มจากปีที่ผ่านมา 16,000 ไร่ครับและเนื้อที่ให้ผลรวม 650,000 ไร่ครับลดลงประมาณ 27,000 ไร่นะครับซึ่งคาดว่าตลอดฤดูการผลิตครับจะมีปริมาณผลผลิตลดลงจากปีที่แล้วนะครับซึ่งมีปริมาณผลผลิตที่ลดลงนั้นเกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนครับฝนตกชุกช่วงปลายปีครับต่อเนื่องจนถึงช่วงต้นปี 2566 ครับสลับกับอากาศหนาวเย็นยาวนานไม่เอื้ออำนวยต่อการออกดอกและติดผลของผลไม้ครับในส่วนของทุเรียนครับระยะดอกรุ่น 1 และ 2 ครับถูกฝนชะดอกครับจึงไม่สามารถพัฒนาเป็นผลได้ประกอบกับได้รับผลกระทบจากลมพายุเป็นช่วงๆนะครับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงช่วงเดือนมีนาคมนะครับทำให้ดอกและลูกนั้นร่วงเสียหายแต่คาดว่าผลผลิตจะลดลงเล็กน้อยเนื่องจากพื้นที่ให้ผลเพิ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันครับผลไม้เศรษฐกิจชนิดอื่นทั้งเนื้อที่ปลูกและผลผลิตนั้นลดลงเนื่องจากผลตอบแทนต่ำกว่าราคาไม่แน่นอนครับและหาแรงงานช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยากครับ
นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังได้ติดตามการบริหารจัดการผลผลิตในฤดูกาลปีนี้ จึงมีการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกโดยแบ่งออกเป็น 3 ช่องทางหลักดังนี้ 1. การบริโภคผลสดภายในประเทศแบ่งย่อยเป็น 9 ช่องทาง ได้แก่ การจำหน่ายแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร การจำหน่ายผ่านโมเดิร์นเทรด การจำหน่ายผ่านกลไกสหกรณ์ การจำหน่ายตรงกับผู้บริโภคและช่องทางออนไลน์ การจัดงานประชาสัมพันธ์ในและนอกแหล่งผลิต การจำหน่ายผ่านหน่วยงานราชการ การจำหน่ายผ่านตลาดกลางค้าขายผลไม้ภายในจังหวัดรถเร่ ตลาดขายผลไม้ริมทาง บริโภคภายในครัวเรือนและช่องทางอื่นๆ 2. การใช้เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปได้แก่ การแปรรูปมูลค่าสูง เช่น แช่แข็ง ฟรีซดราย เป็นต้น หรือแปรรูปเพื่อถนอมอาหาร เช่น การกวน การทอด การคั้นน้ำ เป็นต้น 3. การจำหน่ายเพื่อการส่งออก โดยมีประเทศส่งออกที่สำคัญก็คือ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 กรมวิชาการเกษตรได้รายงานปริมาณการส่งออกทุเรียนภาคตะวันออก ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน มีจำนวนทั้งสิ้น 22,650 ตู้คอนเทนเนอร์ หรือราวๆ 400,000 ตันค่ะ
ใช่ครับและมาถึงข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานครับรายงานสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศนะครับซึ่งขณะนี้มีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ประมาณ 41,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นร้อยละ 54 ของความจุอ่างสามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีก 34,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับมีปริมาณน้ำรวมกันมากกว่า 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 49 ของความจุอ่างรวมกันครับยังสามารถรับน้ำได้อีกถึง 12,680 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
นอกจากนี้ตามประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติฉบับที่ 4 ปี 2516 เรื่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นและอาจส่งผลกระทบต่อปริมาณฝนตกเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระหว่างปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงต้นเดือนมิถุนายนในพื้นที่ 21 จังหวัดทุกภูมิภาคนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานจึงได้กำชับให้สำนักงานชลประทานในพื้นที่เสี่ยงดำเนินการตาม 12 มาตรการเพื่อรับมือฤดูฝนในปี 2566 ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.
มาปรับเป็น 6 แนวทางปฏิบัติของกรมชลประทานดังนี้ 1. กักเก็บเต็มประสิทธิภาพ 2. คาดการณ์พื้นที่เสี่ยง 3. หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง 4. ระบบชลประทานเร่งระบาย 5. เตรียมความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักร และ 6 แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์รวมถึงการเตรียมรับมืออุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ ปริมาณน้ำท่า และกำหนดผู้รับผิดชอบพื้นที่เสี่ยงได้รับผลกระทบ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจน จัดสรรทรัพยากร อาทิเครื่องจักร เครื่องมือ เครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ และอื่นๆ เพื่อให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ตลอดเวลา ที่สำคัญให้ทำการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนถึงสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อประชาชนให้ได้มากที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงครับเพื่อพัฒนาการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านขจรเราประเสริฐผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตตรวจราชการที่17พร้อมๆกันครับ
สำหรับโครงการนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญมากที่จะต้องไปขับเคลื่อนช่วยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ติดตามการดำเนินงาน โครงการนี้เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยทางสำนักแผนงานและโครงการพิเศษ ร่วมกับกองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืนของกระทรวงร่วมกัน ก็เป็นแนวความคิดที่เราเริ่มจะเข้าไปโจมตีการทำงานเป็นรายพื้นที่ดูเป็นหมู่บ้านเลย ขจัดปัญหาความยากจนเสริมสร้างรายได้ให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเป็นรายหมู่บ้านรายชุมชนก็จะเกิดการทำงานแบบ area approach แบบ focal area อย่างชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่สำคัญของโครงการเนี่ยจะทำให้เกษตรกรในแต่ละหมู่บ้านครัวเรือนเนี่ยต้องมีรายได้มากกว่า 180,000 บาท อันนี้เป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับ แต่เนื่องจากในปีนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดูตัวเลขเป้าหมายนี้เท่าไหร่ แต่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องวัดกันที่รายได้ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเรา โครงการเนี่ยต่อไปอาจจะต้องทำเรื่องของ Agri Village Map ทำแผนที่เพื่อเข้าไปสแกนดูรายได้ของแต่ละหมู่บ้านเพิ่มเติม ตรวจดูกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเปราะบางเนี่ยแล้วก็รายได้แล้วก็อาชีพอะไรชัดเจนเราจะต้องปรับปรุงไป ในส่วนของ Community Approach โครงการนี้ก็ยังเน้นให้มีการทำแผนพัฒนาการเกษตร และก็แผนธุรกิจรายสินค้าด้วย เราดูการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเป็นรายสินค้าด้วย และก็รายหมู่บ้านด้วยเป็น 2 approach 2มิติ มิติหมู่บ้านแล้วก็มิติของสินค้าในอนาคตเนี่ยจะต้องเพิ่มมิติทางด้านสินค้าทางด้านพืชปศุสัตว์ประมงเข้าไป เนื่องจากว่าทั้ง 3 มิติของสินค้าเนี่ยจะต้องเกื้อกูลกันด้วย แล้วก็จะช่วยเสริมรายได้ให้มากขึ้น รวมทั้งมิติของทางด้านการพัฒนาด้านปัจจัยการผลิตโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปแล้วก็รวมทั้งด้านการตลาดก็จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้น โครงการเนี่ยหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงเนี่ยเป็นโครงการที่พูดง่ายๆจะให้ในกลุ่มในหมู่บ้านรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจแปลงใหญ่ แล้วก็พยายามให้เกษตรกรเกิดการร่วมคิดร่วมทำแก้ไขปัญหาของชุมชนของหมู่บ้านตัวเองให้ได้ โดยยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้นี่เป็น concept แล้วก็ลดการพึ่งพาการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐให้มากขึ้น อันนี้เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่ง โดยกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มเกษตรกรเนี่ยที่เป็นแปลงใหญ่จะต้องมีการทำแผนธุรกิจแผนพัฒนาการเกษตรหมู่บ้าน แล้วก็ไปหาแหล่งเงินทุนสนับสนุนในดอกเบี้ยราคาถูกเป็น conceptual ที่สำคัญ โดยผ่านการให้คำแนะนำช่วยเหลือของทีมบูรณาการทั้งทีมอำเภอ คณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ตลอดจนอกมโปรเจกต์เนี่ยพยายามดึงเอาอกมเข้ามาเป็นกลไกที่สำคัญอันหนึ่งอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเนี่ยแต่เราโค้ดมาว่าเป็นหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงเลยคัดเลือกมาเพื่อมาเป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยเข้าไปให้คำแนะนำและก็ติดตามให้เกษตรกรได้ปฏิบัติเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ รวมทั้งจะมีหน่วยงานต่างๆ เข้าไปช่วยส่งเสริมเรื่องมาตรฐานการผลิตให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน รวมทั้งโครงการจะมีการช่วยสนับสนุนเรื่องการข้อมูล แล้วก็เชื่อมโยงตลาดผ่านแอปเกษตรพร้อม เป็นที่ช่วยด้านการตลาดให้เกษตรกร จะทำลักษณะเป็นเชิง Marketplace ให้เกษตรกรให้ผู้บริโภคทั่วไปได้เข้าถึง สุดท้ายก็จะส่งให้เกษตรกรมีตลาดขายได้ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึงใน Conceptual Project นี้ก็คือเรื่องของจะมีการทำ Profit Sharing เมื่อมีรายได้เข้ามาแล้วมีระบบกลุ่มแล้วเนี่ยก็จะมีการกระจายผลตอบแทน หรือผลตอบแทนกำไรเนี่ยไปสู่สมาชิกด้วย รวมทั้งมีให้ผลตอบแทนไปสู่อกมอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่สำคัญของโครงการหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับโครงการขับเคลื่อนดังกล่าวนะครับได้มีการทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านนะครับรวมทั้งจัดทำแผนโครงการด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงแผนกับชุมชนซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของชุมชนในพื้นที่นะครับผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆครับเพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรการเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้แก่สินค้าเกษตรอัตลักษณ์ครับสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าเกษตรอัจฉริยะสินค้าเกษตรแปรรูปและสินค้าเกษตรชีวภาพครับรวมถึงเสริมสร้างให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านครับสามารถเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพครับตลอดจนเพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันด้านการเกษตรครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในระดับหมู่บ้านอีกด้วยครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่ในช่วงฤดูฝน นอกจากเกษตรกรจะต้องเฝ้าระวังติดตามปริมาณน้ำฝนแล้ว สิ่งสำคัญที่จะต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ โรคที่มากับพืช โดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วอย่างถั่วเหลือง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างสูงในปัจจุบัน ดังนั้นการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองให้ได้คุณภาพสูงจำเป็นที่จะต้องรู้สาเหตุ และวิธีการกำจัดเชื้อต่างๆเพื่อลดการเกิดโรคในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์และลดการตกค้างของสารกำจัดโรคพืชในสิ่งแวดล้อมสำหรับวันนี้รายการของเราขอนำเสนอจุลินทรีย์ป้องกันเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรนะครับได้ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีครับการจัดการโรคที่เกิดกับพืชทางเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะถั่วเหลืองอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าถั่วเหลืองเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถั่วเหลืองก็เป็นพืชที่อ่อนแอต่อการเข้าทำลายของเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคพืชหลายชนิดครับโดยโรคที่ถ่ายทอดผ่านทางเมล็ดพันธุ์ทำให้ถั่วเหลืองนั้นมีผลผลิตลดลงไม่ได้คุณภาพที่มักพบในช่วงฤดูฝนครับก็คือโรคเมล็ดสีม่วงและโรคเมล็ดเน่าโฟมัปซิสครับซึ่งโรคดังกล่าวมักจะมีวิธีการกำจัดดั้งเดิมโดยการใช้สารเคมีซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเกษตรกรและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับรวมถึงการใช้สารเคมีต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานครับจะทำให้เชื้อโรคนั้นเกิดการกลายพันธุ์และดื้อยาได้ครับดังนั้นครับจึงแนะนำให้เกษตรกรนั้นใช้วิธีการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธีด้วยการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์เพื่อทดแทนการใช้สารเคมีครับทำให้ปลอดภัยต่อเกษตรกรและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนำไปสู่การควบคุมโรคอย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยนะครับสำหรับเทคโนโลยีการจัดการโรคที่สำคัญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองคุณภาพสูงครับได้มีการศึกษาการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์ในการควบคุมเชื้อราสาเหตุของโรคเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองพบว่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งทั้งเชื้อราที่ก่อโรคเมล็ดสีม่วงและเชื้อราที่ก่อโรคเมล็ดเน่าโฟมอปซิสครับคือเชื้อราบาซิลัสซับทิลิสครับสามารถสร้างเอนโดสปอร์ที่มีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมและลดการเกิดโรคในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองได้ครับจึงนำมาพัฒนาเป็นสูตรสำเร็จแบบผงที่ง่ายต่อการใช้งานของเกษตรกรครับ
สำหรับลักษณะอาการของโรคเมล็ดสีม่วงและโรคเมล็ดเน่าโฟมอฟซิสอาการเริ่มแรกเมื่อเชื้อเข้าทำลายก็คือก้านใบในระยะเจริญเติบโตเริ่มต้นมีแผล โดยทั่วไปจะมีปรากฏอาการที่ใบจนกว่าถั่วเหลืองจะเจริญเข้าระยะเริ่มติดเมล็ดถึงระยะเมล็ดพัฒนาเต็มที่การวินิจฉัยอาการจะดูจากด้านบนของใบที่มีลักษณะเป็นจุดสีน้ำตาลม่วงแดงหรือสีบอลและจะเป็นมากขึ้นที่ใบแบบไม่สม่ำเสมอและจะแพร่กระจายทั้งใบในขณะเดียวกันในตอนล่างของใบก็จะเกิดเป็นปื้นสีเทาอ่อนมีขนาดและรูปร่างต่างๆกันและเมื่อมีอาการเช่นนี้แล้วโรคจะแพร่กระจายไปถึงเมล็ดและทำให้เกิดเมล็ดสีชมพูม่วงถึงม่วงเข้มบนผิวเปลือกของเมล็ดถ้ารอยสีม่วงครอบคลุมเกินครึ่งหนึ่งของพื้นผิวเมล็ดเมล็ดถั่วเหลืองจะเสียความงอกแต่ถ้าพบเพียงส่วนน้อยเมล็ดจะสามารถงอกได้แต่ต้นกล้าจะไม่แข็งแรงและเป็นแหล่งระบาดของเชื้อราได้ต่อไปอาจพบว่าเปลือกเมล็ดมีรอยแตกซึ่งจะทำให้เชื้อราชนิดอื่นเข้าทำลายได้ง่ายไม่เหมาะที่จะใช้เป็นเมล็ดพันธุ์อย่างไรก็ตามความเสียหายที่รุนแรงของโรคอยู่ที่การเป็นโรคของใบซึ่งโรคดังกล่าวจะทำให้ใบถั่วเหลืองหลุดร่วงลงอย่างรวดเร็วกว่ากำหนดและในช่วงที่อากาศร้อนขึ้นอาการของโรคดังกล่าวก็จะเกิดขึ้นกับใบจะทำให้ใบเปลี่ยนสีจากเขียวมาเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็วและใบถั่วเหลืองก็จะเริ่มหลุดร่วงและเหี่ยวลงไปผลผลิตของถั่วเหลืองที่ลดลงเพราะโรคดังกล่าวจะเกิดขึ้นทำให้ขนาดเล็กลงเพราะโรคดังกล่าวระบาดที่ใบและหยุดยั้งการสังเคราะห์แสงในช่วงเมล็ดกำลังพัฒนาโรคนี้จะพบมากหากมีฝนตกชุกในช่วงที่ถั่วเหลืองออกดอกจนถึงเมล็ดเต็มฝัก
ใช่ครับ ซึ่งแนวทางการป้องกันแก้ไขก็มีดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1 เกษตรกรควรเตรียมแปลงให้มีการระบายน้ำที่ดีครับ 2 ครับ ใช้เมล็ดพันธุ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้ ไม่มีการระบาด ไม่มีการติดเชื้อรามากับเมล็ดนะครับ 3 ก่อนปลูกครับ ให้คลุกเมล็ดถั่วเหลืองกับเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์ในอัตรา 1% โดยน้ำหนักหรือ 10 กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัมนะครับ แช่เมล็ดไว้นานประมาณ 30 นาที โดยใช้อัตราเมล็ด 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรครับ จากนั้นนำไปผึ่งให้แห้งก่อนปลูกนะครับ 4 ครับ ควรใช้พันธุ์ถั่วเหลืองที่ต้านทานโรค 5 ครับ ควรมีการปลูกพืชแบบหมุนเวียนนะครับ และ 6 ครับ ใช้การฉีดพ่นครับด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ โดยมีส่วนผสมสำคัญที่จะช่วยป้องกันและกำจัดโรคเมล็ดสีม่วงและโรคเมล็ดเน่าโฟมอปซิสได้ดีครับ ก็คือเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์บาซิลัสซับทิลิสครับ สายพันธุ์ PSL 49 นะครับ มีประสิทธิภาพการยับยั้งอยู่ที่ประมาณ 80-100% ครับ มีความสามารถในการผลิตเอนโดสปอร์ในปริมาณมากในภาวะอาหารที่เหมาะสมครับ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมครับ สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม และเมื่อลงดินแล้วนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคทันทีครับ และในวันนี้นะครับ ทางรายการของเราก็ได้นำสูตรดังกล่าวนะครับ มาฝากด้วยกัน 3 สูตรครับ ก็คือสูตรที่1นะครับ เริ่มจากการนำมะขามเปียก 50 กรัมนะครับ ใส่ลงไปในน้ำ 5 ลิตรครับ ปิดฝาให้สนิทแช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ผสมกับเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ในอัตราส่วน 100 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น ทุกๆ 7 วันครับ สูตรที่2นะครับก็คือผสมกากน้ำตาล 20 มิลลิลิตรครับลงในน้ำสะอาด 1 ลิตร ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันครับจากนั้นเติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปนะครับแล้วปิดฝาเขย่าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนำไปบ่มไว้ในอุณหภูมิห้องครับไม่ให้โดนแสงแดดเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงแล้วเขย่าเป็นครั้งคราวครับเพื่อเติมออกซิเจนให้เชื้อนั้นขยายตัวได้ดีแล้วนำไปฉีดให้ทั่วแปลงทุกๆ 7 วันครับ
และสูตรที่ 3 คือการใช้เชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์บาซิลลัสซับทิลิสสายพันธุ์ PSL 49 ใช้อัตรา 100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมนมจืดลงไปในภาชนะจำนวน 1 ส่วน นำน้ำมันพืชเทลงในภาชนะจำนวน 1 ส่วน คนให้เข้ากันจำนวน 5 มิลลิลิตร นำไปฉีดพ่นทุก 7 วันในช่วงเวลาที่แดดอ่อนหรือช่วงเวลาเย็น เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถป้องกันและควบคุมโรคเมล็ดสีม่วงและโรคเมล็ดเน่าได้แล้วนะคะ หากเกษตรกรนำเทคโนโลยีการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์บาซิลลัสทับซิลิสสายพันธุ์ PSL 49 ไปใช้ควบคุมโรคเมล็ดถั่วเหลืองอย่างต่อเนื่อง จะสามารถลดการสูญเสียเมล็ดพันธุ์ที่ต้องคัดทิ้ง ทำให้เกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองมีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วยลดต้นทุนแทนการใช้สารเคมีกำจัดโรคพืช อีกทั้งยังลดการตกค้างของสารกำจัดโรคพืชในสิ่งแวดล้อม และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของเกษตรกร สำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจเทคโนโลยีการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์เพื่อควบคุมโรคเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลก หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-313-1111 และทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านช่องทางอีเมลครับ moacpr@gmail.com นะครับและนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ